สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮากะสิมาเก็บเห็ดอีกคือเก่านะครับ เป็นเห็ดดิน บ่รู้ว่าสิมีบ่ เห็นแล้วบ่ โอ้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนแหน่ เพิ่นอยู่จั่งใด เห็ดดิน
หัวขา
พ้อบ่
พ้ออยู่
มีอยู่ติ
มันเป็น
โอ้ ยกให้พี่น้องเบิ่งนี่ มันอยู่เป็นหมู่บ่
ข้างในก็มี เด้ อันนี้แม่นบ่ นี่ก็แม่น
โอ้ ก็ได้เป็นหมู่อยู่ เขาเป็นหมู่ใบไม้ขึ้น หลายเติบอยู่ติ หลายดอก
หลายอยู่
หมู่ใบไม้ออกเดียวมันสั่นนี่
นี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะอยู่จั่งซี้ ใบไม้ปิดอยู่
นี่ครับพี่น้อง มันก็จะอยู่
นี่มาเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นเกิดอยู่เหง้าอยู่คาเด้พี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็จะเป็นดอกจั่งซี้ล่ะ ดอกใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้อง มาสามคนครับมื้อนี้ พ่อก็มานำครับ มาเก็บซอยกันครับ ก่อนได้หลาย เพิ่นสิอยู่เหง้าอยู่คาเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกเพิ่นอวบอวบ
เห็ดแดง เห็ดแดงมาก
เห็ดหยังก่อนนะ
เห็ดหยังก่อน น้ำหมากบ่ เห็ดแดง
เห็ดแดงบ่ เห็ดน้ำหมาก ไป ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ มันเกิดอยู่จั่งใด
น้อง
อู้ เกิดอยู่จั่งซี้เลยบ่
แม่น
เต็มเลยครับพี่น้อง พุ้นน่ะ
น้องพุ้นน่ะ
มันเกิดปนกันอยู่กับอันเห็ดยูคา
แม่น
พ่อเก็บอยู่มุมพุ้นครับ พุ้น
โอ้ พี่ก็หลาย
อยู่พุ้นก็มีครับ เพิ่นว่า เก็บเอา ตาเฮาอยู่ไส วางไว้ก่อนก็ได้
นี่พี่น้อง เห็ดแดงน้อยพี่น้อง
เห็ดอันนี้จะบ่ขมพี่น้อง แต่ว่าอันเพิ่น เพิ่นก็สิเกิดร่วมกัน
โอ้
พี่น้อง
ดอกน้อย น้อยทับมันอยู่กับนี่
บางดอกเพิ่นก็เฒ่า บางดอกก็ฮอดแต่เกิด
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
ไปพี่น้องบ่เห็น นี่ครับ เป็นหมู่อยู่ครับ ถ้าเกิดมันเกิด อยู่ทางพุ้นมีบ่ พี่น้อง นำมาเบิ่งนำกัน เห็ดน้ำหมากครับ
ครับ
ห้าหกดอก พอหลายๆ จังไทยตื่น หกดอก นี่ดอกน้อย
ยังน้อยๆ อยู่ครับ
มีลูกมันนำ
ดอกยังน้อยๆ มันอยู่ คุณครับ เนาะ หมู่เดียวครับพี่น้อง
หมู่เดียว ได้กอบหนึ่งครับ
ครับ
ไปหาต่อเฮา
พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องนำมาเบิ่งครับพี่ พ้ออีกแล้ว เพิ่นก็จะมีหมู่ หมู่ละห้าหกดอก หกเจ็ดดอกจั่งซี้ครับ
เดี๋ยวลูกมันขึ้นไปก่อนครับพี่น้อง
ต้องให้พี่น้องเบิ่งโดนๆ จังหน่อย
ครับ
โอเค
อันนี้ก็เฒ่าแน่ครับพี่น้อง พวกมดหยังก็สิ
แต่ว่าแกงแซ่บด้วยครับ
โอ้โห ตัวนี้แหละครับพี่น้อง ดอกมันสีงามพอดีครับพี่น้อง อันนี้งามเลยครับ มาเบิ่งเห็ดทางพี่ มาพี่
มีบ่ทางนั้น
อันนี้ เพราะว่าทางนี้จะเป็นเห็ดขมครับพี่น้อง
เห็ดขมครับพี่น้อง เห็ดยูคาเพิ่นเกิดปนกันพี่น้อง
ครับ
อู้ นี่สองดอกที่นี่ เห็นบ่พี่น้อง สองดอกอยู่หม่องนั้น
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาก่อน
ดอกกำลังงาม ฮอดแต่เกิด เดี๋ยว
มันก็งามนะครับพี่น้อง
อู้ อยู่ทางที่แฮงหลายพี่น้อง มาถ่ายก่อนคนเก็บ <laughs> ป๊าดพี่
ครับ
ดอกเพิ่นฮอดแต่เกิด
ข้างในก็มีครับ
เพิ่นเลยงาม
เก็บครับเพิ่นเด้อ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดขมครับพี่น้อง อันที่ถ่ายไปมันก็สิขมแน่ครับ อันนี้ ถ้าพี่น้องมาเก็บก็เอาไปต้มดีๆนะครับพี่น้อง มันก็สิบ่ขมครับ อันนี้ ต้มตักสองสามน้ำครับ แล้วมันก็บ่ขมครับพี่น้อง
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ครับ
ครับพี่น้อง หกเจ็ดดอกเลยครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปเบิ่งอีกคนนะครับพี่น้อง นี่เบิ่ง
ไปเบิ่งทางพุ้นเฮา
พี่น้องครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง
โอ้ เห็นอีกแล้วครับ
ผมครับ อันนี้เป็นหมู่เรียงลายใส่จังซี่เลยครับหมู่นี้
เพิ่นเกิดอยู่เป็นแปนอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง
เปิดเป็นแปนเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้เลย
อู้
ครับ
เป็นหมู่เลยพี่นะ
เดี๋ยวผมจะขอกองไว้นะครับ ว่าหมู่นี้มันจะได้จักดอกนะครับพี่น้อง ไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่เห็ดอันนี้ นี่มา มันสิเอาง่ายๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ
ตากล้องกะย่างผ่านมาบางอย่างนั่นครับ เกียบเหยียบ บ่เห็น มันตีคือใบไม้
พี่ถ่ายมาเป็นเพื่อที่จะเห็นนะบ่ สมมุติว่าพี่ถ่ายไปนี่ก็เห็น
ข้างหลังก็มีบ่
เออ พี่มา โอ้ มาถ่าย
นี่ครับพี่น้อง อันนี้หมู่เดียวเลยครับพี่น้อง อยู่หม่องเป็นแปลนจังซี่เลยครับ
ว่าจะเริ่ม
ไป
พออยู่แล้วครับพี่น้อง อยู่หม่องเป็นแปลนจังซี่แล้วครับ
นี่ครับ หมู่ที่สองครับ
นี่ครับ อันนี้หมู่ที่สองครับ อันนี้ โอ้โห
หมู่นี่มีหลายดอกแน่ 10 กว่าดอก บางอย่างนั่น
อันนี้ก็สิเฒ่ามาแน่ครับพี่น้อง โอเค นี่ครับ อยู่เสร็จเลยครับพี่น้องอันนี้เห็ด
อยู่เป็นแปดเลยพี่น้อง
อยู่เป็นแปลงเสร็จเลยครับนี่ อันนี้ก็สีเทาอันเทาเขาก็สิเด็ดออกแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่ครับ
พาพี่น้องย่างมาเบิ่งดอกนี่ครับ
เก็บเลย
งามงาม นี่ครับ อยู่แบบนี้เลย ดอกงามงามครับ มีบ่ละพอทางน่ะ
โอ้ พี่
อู้ทางนี้ก็มี
ย่างส้นทุกคนจะได้เก็บ
เก็บ3คนครับพี่น้อง เก็บซอยกันมันกันได้หลายเร็ว
นี่ครับ อันนี้ก็คือไต้พ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ
อยู่ข้างโพ้นครับ
มาครับพี่น้องไปให้นี่มาเบิ้งอันเห็ดแดงครับพี่น้อง
เห็ดแดงครับพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นเกิดเต็มเข้าไปเลยในป่า
นะครับ พูดนะครับพี่น้อง
เห็นบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวเห็นนำบ่
พี่น้องเห็นบ่
พุ่นน่ะ
เดี๋ยวพี่น้องครับ
เต็มเข้าไปเลย
ครับ
ยุ่งกะหลายพี่น้อง
ไม่เป็นไรครับพี่น้องผมไปเอาดอกข้างในคือเอามากัน ดอกนี้งามๆเลยครับพี่น้องนี่อันนี้ครับ งามเลย
ประมาณ 7-8 ดอกพี่น้อง เบิดไป
ครับเห็ดแดงอยู่นี่ประมาณ 7-8 ดอกครับพี่น้องหมู่หนึ่ง หมู่นี่7 ดอกครับ
ไปเข้าไป ต่อไปอีก
ไปครับ
เพื่อมีอีก
อันนี้ก็อยู่
โอ้มีซ้ำนี่ก็มี
มาเบิ่งเรื่อยๆครับพูนน่ะพ่อเพิ่นพ่อแล้ว
มีดอก หมูนั่นเป็นหมู นั่นเป็นหมู
เป็นหมู่เลยบ่พ่อ
นี่ดอกขึ้นเป็นหมูบัดอุ้ยหลาย ดอก
เก็บเอาเลย
หมู โอ้
โอ้เพิ่นอยู่เป็นหมู่จังสิเลยบ่
มันเป็นงานไปพุ่นนี่ เต็มอยู่พุ่น
ป้า
เห็ดไทยไปใส่เห็ดแต้มเดียวมันก็ได้
โอ้โห
เพราะนั้นเจ้าไปพุ่นไปมันงานไป
เก็บเอาเลย
เป็นแบบนี้เลยครับพี่น้อง
นี่แบบนั้นแหละ
อันนี้จะเป็น <laughs> กอเดียวบ่ครับเรียกเป็นกอกันเลยเนาะเป็นพุ่มบ่ครับ
เป็นปุ่ม
ลักษณะแบบ
ครับพี่น้อง เป็นพุ่มหนึ่ง งามๆเลยครับพี่น้อง
เต็มอยู่ ไปจะเก็บไปหมดเลย
โอ้ปุ่มนี่แห้งใหญ่ ยกขึ้นมาโซ่พี่น้องเลย
ขอบคุณครับพี่น้องปุ่มนี้ครับ งามเลยครับพี่น้อง
นี่ละทางนี่ละ
โอ้ ดอกงามครับ นะป๊าด
กอหญ้า
มันอยู่ในกอหญ้าพี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ
มันก็เหยียบ มันอยู่แขนหลาย เหยียบไป ว่าไปละเดินเดิน
ทางนี้ก็มีครับพี่น้อง มาเบิ่ง
นี่
นี่ปุ่มหนึ่ง เหลียวมาแต่ไกลๆก็เห็นเลยปุ่มนี่ นี่ครับ
มีแฮงงามครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะครับ ปุ่มเดียวครับอันนี้ โอ้โห พี่น้อง ในข้างในก็มีครับ
ข้างหลัง คนนั้นบ่
อันนี้ โอ้ มันก็อยู่ใต้ไม้เด้อครับพี่น้อง สิได้สินะ นะครับ อยู่นำยูคา นำกอยูคาจังซี่นะครับ นะครับพี่น้อง อยู่นำกอยูคาครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้มาเป็นหมู่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง มันเลยว่ามันเป็น โอ้ ฟังพี่น้อง นับนำกันเลยครับ หมู่นี่ นี่ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ พี่น้องเหยียบจังอันนั้นนะครับ ครับพี่น้อง ได้จะใส่มือไว้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าหลายส่ำใดครับหมู่นี่
อยู่เป็นแปนเด้ครับพี่น้อง
แปนนะ เสร็จเลยครับ
บ่อยู่หก
เสร็จแล้วครับ ตามมาครับพี่น้อง
โอ้ พอเห็นหมู่หนึ่งอยู่หม่องนี้
แม่นครับ
นี่ครับ
ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องพุ้นนะ บ่เบิดเลยครับ
หลายแฮงพี่น้อง
หลายแฮงครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ใต้ขา
เข้ากะเต็ง
<laughs> โอ้ แล้วก็
พวกนี้เพิ่นคือหงายท้องจังซี่พี่น้อง
นี่มัน
เพิ่นเฒ่าบ่
แสงแดดมันสิสีดำ
ป้า พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตาเสียดายครับพี่น้อง
คือคนเหยียบ
พุ้นน่ะพี่น้อง มาเบิ่ง ตาเสียดายคักอันนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง เอ้ย เฒ่าถิ่มเบิดเลย บ่ได้มาเก็บมึงนะ
เพิ่นฮ้อน
น่ะ มันฮ้อนแล้วล่ะพุ้นน่ะ พี่น้อง
เฒ่าก็เอาโลดเนาะ
เก็บไปไว้ก่อน
ไปเอาตามาใส่ไป
พี่น้อง หมู่เดียวครับอันนี้ ใส่กับตาก่อน
เก็บก่อนครับ ตากล้องก็อยากเก็บ อึ๊บ ไปพี่น้อง ย่างเบิ่งนำกัน ถ้าพี่น้องเห็นดอกใดลืมเก็บก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ เพื่อตากล้องย่างกาย
เดี๋ยวเอาไปนะเดียว เดี๋ยว เป็นหมู่
เป็นหมู่เลยติ
ใบไม้ปกอยู่ มันสีคือดอก มันสีคือใบไม้ครับ
สีคือใบไม้นี่พี่น้อง สีเดียวกันเลย
ระวังเหยียบด้วยอันนี้
นี่พี่น้อง
เป็นอย่างงาม
เก็บง่ายๆ พี่น้อง เพิ่นอยู่แปน ได้เคิ่งกะต่าแล้ว เทิงเห็ดขม เทิงเห็ดบ่ขม รวมกันโลด
เห็ดแดงก็อยู่ข้างใต้พี่น้อง
โอ้ นี่พี่น้อง เพิ่นเฒ่าถิ่มก็มีเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นเฒ่าแล้วก็จะเอาปล่อยเพิ่นไว้ เดี๋ยวให้เพิ่นเกิดใหม่ปีหน้า
โอ้ หลาย หลาย หลาย
หลายพี่น้อง เต็มเงา เต็มอันกอหญ้าอยู่ พุ้นนะพี่น้อง อยู่เหง้าอยู่คาก็มี คนสิบ่ค่อยมาได้นี่เนาะ พอทางนี้เนาะ ถ้าคนมาเขาอันเพิ่น
คนบ่ค่อยมา คนมาบ่ฮอด
คนมาบ่ฮอดพี่น้อง หลายพี่น้อง หลาย หลายอยู่เห็ด แต่ว่าอันเพิ่นจะขมจักหน่อย แต่ว่าเฮาก็ไปต้มออกเอา แต่ว่าก็แซ่บคือกัน นี่พี่น้อง เป็นป่ายูคาจังซี่เด้พี่น้องเบิ่ง ป่าเป็นแปนจังซี่แหมครับ พุ้นน่ะ ทางพุ้นพ้ออีกแล้ว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางพุ้น
นี่ดอกกำลังพอดีเลยพี่น้อง เป็นจุ่มพอดีเลยครับ
เป็นจุ่มอยู่พี่น้อง
นะครับ
ห้าดอกเกิดอยู่นำกัน
เบิ่งครับพี่น้อง มาให้พี่น้อง
นี่พี่น้องครับ
ใต้โพนครับพี่น้องพุ้นนะ
อยู่ตีนโพนพี่น้อง เพิ่นเกิดไปทั่วเบิดเลยเด้ครับ ถ้าเกิดใบยูคาปลิวไปฮอดไสเพิ่นก็เกิด
พุ้น พุ้น โอ้ หัวหลุด โอ้ย อิหยังวะ
น้ำบ่
กิ้งกือครับพี่น้อง กิ้งกือ นี่พี่น้อง
ระวังหนามหวายเด้อ
ใต้โพนก็มีครับพี่น้องพุ้นนะ อ๋อ อยู่เทิงโพนก็มีตัวนี้ครับพี่น้อง เทิงโพนก็เกิดเหมือนกันครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าจะมีเสื้ออันอยู่สวนยูคาสิครับพี่น้อง
สิเต็มตาละครับ
แป๊บเดียวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาอ้อมอยู่โพนกันครับพี่น้อง นี่คุณนะ
พี่น้อง มาเบิ่ง
นี่ครับ นี่พี่น้องคุณนะ นี่เกิดนำกันครับพี่น้อง
งามอยู่ คุณนะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ในเงานี้มีเบิดเลยคุณนะ บักหลายคุณนะพี่น้อง เงายูคาก็มี เดี๋ยวสิพาถ่ายอัน พาพี่น้องไปเบิ่งก่อนคนเก็บ ให้คนเก็บย่างนำก้นนะพี่น้องเนาะ พี่นะพี่น้อง เพิ่นสิเกิดนำจังซี่เลยเด้ นี่นะ เกิดเป็นแปนจังซี่เลยพี่น้อง ห้าดอก เฮ้ย บ่แม่นห้า เจ็ดดอก ครับพี่น้องมาเบิ่ง พี่ครับ เต็มตาแล้ว
เต็มแล้วครับพี่น้อง
บ่ดนเด้พี่น้องนี่
ครับ หมู่ที่เฮาเก็บนั่นล่ะครับพี่น้องนี่แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวเต็มตาครับ ก็พอแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์แหน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันนะ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าเนาะ
ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้อง คลิปหน้าเฮาสิไปไสฝากติดตามแหน่เด้อครับ